สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บรรยากาศเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวพามายามกุ้งนะครับ ใส่กุ้งไว้10หลังนะครับมื้อนี้นะครับ แต่ว่ามื้อวานตอนใส่บ่ได้ถ่ายไว้เลยครับเนื่องจากว่าใส่ยามมื้อแลงมันมืดเลยครับ ถ่ายบ่เห็นเนาะมื้อคืนนะครับ เดี๋ยวเฮามาถ่ายตอนยามมื้อเช้าเลยตอนกู้นะครับ ว่าสิหมานบ่นะครับเดี๋ยวเบิ่งหลังแรกนะครับหลังนี้ครับ ใส่ตุ่มกุ้งนะครับ โซนนี้ก็จะเป็น ใส่ไว้ทั้งหมด5หลังนะครับบริเวณนี้นะครับ5หลัง แล้วก็ใส่กระจายไปทั้งผุนน้ำนะครับรวมๆกันประมาณ10หลังนะครับ บ่ฮู้นะครับว่าสิหมานบ่นะครับ นี่ครับเขาเนี่ยอยู่ครับแต่ว่าก็สิบ่หลายปานใดนะครับ นี่ครับก็ได้ประมาณนี้นะครับเนี่ย ก็บ่หลายนะครับได้บ่หลายปานใดนะครับเขาบ่หลายปานใดบ่เป็นหยังเดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกหลังนึงนะครับ ใส่เงี้ยหัวอาหารปลาดุกนะครับหัวอาหารปลาดุกล้วนๆนะครับ ได้บ่หลายปานใดนะครับเขาบ่หลายปานใด ได้ประมาณนี้นะครับ กุ้งนะครับ รวมๆ10หลังก็จะได้พ่อก้อยด้วยครับแต่ว่าบ่ได้พ่อขายนะครับเนาะ แต่ว่า บรรยากาศนี่ครับหนองน้ำนะครับ หนองน้ำใหญ่นะครับ ไปเฮาเดี๋ยวเฮาไป เบิ่งอีก3หลังนะครับ แล้วมื้อนี้ก็สิถ่ายให้เบิ่งแค่5หลังนะครับเนาะ เพราะว่าอีก5หลังอ่ะอยู่ไกลนะครับ กุ้ง เขาบ่หลายปานใดนะครับเขา นิดเดียว บ่ค่อยมีกุ้งนะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ กุ้งบ่ค่อยเข้าเลยครับบ่ค่อยมีเลยนะครับ เขาบ่หลายปานใด ให้ถ่ายเบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศมาดักกุ้งนะครับหนองน้ำใหญ่นะครับ อาจจะเป็นปลาอาจจะหลายนะครับ กุ้งก็เลยบ่ค่อยมี เดี๋ยวเบิ่งหลังสุดท้ายนะครับ อันนี้เขาเนี่ยครับ เขาบ่หลายแต่ว่าได้พอก้อยนะครับ กุ้งน้อยก็รอดออกไปเนาะเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับผม